สวัสดีครับ ผมนายนินครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวน วันนี้จะมาลงสีกระถางดินนะครับ ดินเหนียวที่ผมปั้นเอาไว้ นะ แล้วก็ ตากแดดนะครับ ก็เรื่องการเคลือบเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ผมทำไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาลงสีหลังจากที่ลงน้ำยาเคลือบไปแล้ว นะครับ อ่าใครยังไม่เห็นวิธีการเคลือบก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ นี่เคลือบแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆจะเคลือบแล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อยสักหนึ่งวันก็ได้นะครับ หนึ่งถึงสอง วันแล้วค่อยเอามาลงสีนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ขอให้น้ำยามันเซ็ตตัวหน่อยนะครับ วันนึงก็ได้นะ อย่างอย่างอย่างเร็วสุดนะครับ นะ โอเค สีที่ผมใช้ สีที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นสีอ่าสีน้ำอะคริลิกนะครับ สีทาภายนอกนะครับ แต่ตัวนี้มันทาได้ทั้งภายในภายนอกนะครับ อันนี้เป็นกึ่งเงานะครับ จะใช้เป็นสีเงาก็ได้นะครับ เป็นสีทากระเบื้องหลังคายิ่งดีนะครับ แต่ราคามันน่าจะสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้ทนน้ำทนแดด มากๆนะครับ อ่าผมเคย ใช้ใช้ตัวนี้บ่อยนะครับ ไม่ค่อยผิดหวังนะกระถางที่ อ่า ลงสี ด้วยพวกเนี้ยด้วยสีตัวเนี้ยโอเคเลยนะครับ ทนน้ำทนแดดจริงๆนะผมพูดย้ำบ่อยมากนะครับ เรื่องสีเรื่องอะไรเงี้ยคงไม่เบื่อกันนะ เพราะว่าบางท่านเข้ามาดูเป็นคลิปแรกๆ จะได้รู้ว่าผมใช้สีอะไร นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลงสีกันเลย ก่อนใช้สี เขย่าก่อนนะครับ บางทีสีมันตกตะกอน ระวังสีกระเฉาะใส่ตัวด้วยนะครับ โอเค หน้ากาก นะ อย่าลืมใส่ นะระยะสั้นอาจจะไม่เป็นไรนะครับ ระยะยาวเนี่ย ดมสีดมอะไรพวกนี้เข้าไปมากๆเนี่ยไม่โอเคหรอก แนะนำให้ แนะนำให้ตักสีใส่ถ้วยมาใช้ดีกว่านะครับ ดีกว่าเอาแปรงลงไปจุ่มในกระป๋องโดยตรงนะครับ แบบนี้ดีกว่า อ่า อันนี้เป็นสีรองพื้นนะครับ อ่า ด้าน ด้านในขอบนะครับ เราทาลงไปแค่นิดเดียวพอนะ เพราะว่ายังไงมันใส่ดินเนี่ย อ่า มองไม่เห็นอยู่แล้ว แต่ด้าน ด้านนอกเนี่ยก็จะทาให้หมดทั้งด้านนอกด้านล่างนะครับ เคลือบให้หมดเลย เอ้ยไม่ใช่เคลือบ ลงรองพื้นให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่ซอกมุมที่ไม่สามารถใช้แปรงใหญ่เข้าได้เราก็ใช้พู่กันเข้านะครับ ขั้นตอนแรกในการรองพื้นนะครับ ก็คือการทาขอบนะครับ เสร็จแล้วมาผมให้ดู อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสเต็ปแรกนะครับ คือการทาขอบด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ให้ลงลึกไปสักหน่อยนะครับ อ่า ไม่ต้องทาหมดนะ เพราะเดี๋ยวยังไงเขา ต้องใส่ดินอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็มองไม่เห็นนะด้านใน อ่ะก็จะทาขอบ ทุกใบเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ทิ้งไว้ประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็อ่าคว่ำแล้วก็ทาภายนอก นะครับ รองพื้นเหมือนเดิม นะ แปรงมันเริ่มแข็งแล้วนะครับ ขนมันเริ่มไม่ดีแล้ว ผมจะเปลี่ยนแปรงนะครับ เพื่อนๆก็ อย่าฝืนใช้นะครับ มันจะทำให้สีออกมา ไม่โอเคนะครับ มันเกลี่ยสีไม่ดีนะครับ ถ้าแปรงแข็งๆแล้ว เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แนะนำนะครับ งานจะได้ออกมา สวยนะครับ แล้วก็ทำงานง่ายด้วย ไปเปลี่ยนแปลงก่อน ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงไหนที่เราเห็นว่าสีมันเข้าไม่ถึงก็ใช้พู่กัน อ่า ที่มันอันเล็กลงมานะครับ เพื่อแต้มเข้าไปในตำแหน่งที่สีรองพื้นเข้าไปไม่ถึงนะครับ มาถึงขั้นตอนที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนการลงสีให้มันสวยนะครับ สีที่ผมใช้ก็เป็นสีน้ำอะคริลิกเช่นกันนะครับ อ่า เป็นสี เมทัลลิกครับ หรือว่าสีมุกนะครับ สีที่มันสะท้อนแสงนะครับ ใครมีความรู้เรื่องทฤษฎีสียิ่งดีนะครับ เฉดโทนเดียวกัน สีตรงกันข้ามอะไรแบบนี้ มันจะทำให้งานออกมาดูสวยนะครับ เวลาที่ผสมกันหรือว่าลงตัดนะครับ เช่นสี เงิน นะครับ แล้วตัดด้วยทองแดงนิดๆอะไรแบบนี้นะครับ ให้มันมีความเหลือบ แต่ถ้าใครไม่มีเลยก็ใช่ว่าจะทำงานไม่ได้นะครับ มันเกิดจากการทำบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าสีไหนสวยสีไหนไม่สวยนะครับ แต่สีเมทัลลิกทั้งหมดออกมาเนี่ยค่อนข้างสวย นะครับ มันไม่เป็นไร เราทำไปเราสนุกกับมันนะครับ เท่านี้เราก็มีความสุขแล้วครับนะ อนาคตอยากต่อยอดทำขายอะไรแบบเนี้ย เรียนรู้ไปนะครับ ทำบ่อยๆประสบการณ์มี อ่ะ มาลุยกันเลยนะครับ เราต้องเตรียมกระดาษนะ กระดาษธรรมดาหรือกระดาษลังก็ได้นะครับ เพื่อเอาไว้เกลี่ยสีนะครับ ในที่นี้ผมก็จะมีสีเงินบอลเงินนะครับ ทุกตัวเป็นสี อ่าอันนี้ก็เงินบรอนมุกนะครับ ฟ้ามุก เขียวมุก อ่า อันนี้ผมจะผสมกันนะครับ นี่ นะ เกลี่ยบนกระดาษลังก่อนนะครับ กระดาษธรรมดาก็ได้นะครับ ใช้แปรงปัดงานนะครับ เวลาปัดงานนะครับ ใส่หน้ากากด้วยนะครับ กัน นะ พยายามปกปกป้องตัวเองนะครับ สุขภาพสำคัญนะครับ บางทีสีมันเกิดจากความซนของเรานะครับ ทดลองนะครับ เอาสีนั้นผสมสีนี้ สีนี้ผสมสีนั้นนะครับ ก็จะเกิดงานเป็นสีใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับ ปัดเบาๆนะครับ ให้มันมีสีดำโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับ ทุกครั้งก่อนลงตัวงานต้องปัดลงกระดาษลังก่อนนะครับ ในการขั้นตอนการลงสีนี้ นะครับ พอเดี๋ยวแห้งแล้วนะครับ ตรงนี้ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือ สี่สิบห้า นาทีแล้วแต่ พลิกขึ้นมาแล้วก็ทาตรงขอบที่เรารองพื้นเอาไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวใบนี้ นะครับ ใบนี้ผมจะลองเป็นบลอนด์กับเขียวบ้างนะครับ ในบลอนด์นี่เขียว อ่ะพอด้านนอกแห้งเสร็จใช่ป่ะ เราก็พลิกนะครับ เพื่อที่จะมาปัด ขอบ ด้านบน นะแล้วก็ลงไปในกระถางนิดนึงตาม ที่เรา รองพื้นเอาไว้นะ อ่ะวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมรอสีทองแดงนะอ่ามาตัด มาเบรกนะครับมาเบรกสีเพราะว่ารู้สึกว่าสีมันจะ อ่าสีเดียวเยอะไปนะครับมันเอียนเนาะในความรู้สึกผมมันเอียนนะมันต้องมีสีอะไรมาเบรกบ้างนะครับ อ่ะมาดูกัน นี่มันจะออกเป็นสี เดียวกันหมดเลยนะครับ ผมสั่งสีทองแดงไปละเพื่อมาตัดขวางนะครับ มา ทำเป็นลายตรงๆนะครับสำหรับสีทองแดง เดี๋ยวส่งหลังสงกรานต์แล้วมั้งครับสีถึงจะมาส่งนะสั่งไปละนะครับ สั่งจาก Shopee ไปนะครับ อ่า โอเคตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอสีมา วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สีทองแดงมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ปัดสีเพิ่ม นะอย่างที่บอกไปว่า สีมันเอียนอะนะเห็นป่ะมันเป็นเฉดเดียวกันหมดเลยมัน ไม่รู้ใช้คำอะไรดีนะแต่ผมใช้คำว่าเอียนคือดูแล้วมัน มันเอียนสีครับมันเป็นเฉดเดียวเนาะเดี๋ยวเอาทองแดงปัดดูมา ลองดู เวลาผมปัดนะผมจะปัดตั้งแต่ขอบบนเลยแล้วก็ปัดลงมานะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ผมจะทำกระถางเป็นสีขาวดำอย่างละครึ่งใบด้วย ก็คือมีดำครึ่งใบแล้วก็ขาวครึ่งใบนะครับ ให้มันตัดกันในใบเดียวกัน นะ ผมก็เลยเอากระดาษกาวนะครับ มาปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้สีขาวล้นไป โดนสีดำ นะครับ สำหรับใบนี้ แล้วก็ทำ สีขาวดำแบบที่ไม่ต้องเอาเทปกาวปิดนะครับ ก็คือ อใช้มือ กะกะเอา นะครับ อีกประมาณสัก สามสี่ ใบ นะ ผมคิดว่ามัน มันก็สวยดีนะครับ แต่สีขาว ต้องลงถึงสองรอบ นะครับ เพื่อให้ ความขาวเนี่ยมันกลบสีดำเลย นะครับ แต่ก็กลบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับนะ แต่ก็เอาเท่าที่ได้ อันนี้ไม่ได้ใช้ลักษณะของการปัดนะครับ สีขาวนี่ผมจะไม่ได้เกลี่ยลงกระดาษลังก่อนนะครับ ผมจุ่มสีแล้วผมก็ไม่เกลี่ยนะครับ ทาเลยนะครับ แบ่งครึ่งนะ ระหว่างสีขาวกับสีดำ นะครับ ผมก็ว่ามัน ได้สีที่ออกมา สวยดีนะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่งชัดเจนไปเลยขาวและดำนะครับ เป็นขาวมุกนะครับ เป็นสีน้ำอะคริลิก นะครับ ลงสีเสร็จแล้วครับโอ้โหช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ ทำงานกลางแจ้งเนาะ ร้อนมากจนทำให้สมาธิหลุดหลุดไปบ้างนะครับแต่ก็ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้ สีเขียวอย่างเดียวมันไม่สวยนะครับก็เลยเอาทองแดงมาตัด ก็จะได้ประมาณนี้นะเป็นกระถางฟรีฟอร์มนะครับ อันนี้แบบไม่ลงสีนะครับแต่ว่าเคลือบน้ำยากันซึมแล้วนะครับเคลือบถึงสามรอบเลยใบนี้นะครับ กะจะใช้แบบนี้เลย นี่ใบเล็ก แล้วก็มี ดำขาว นะ ขาวนี่ลงถึงสองรอบเลยนะครับ เป็นขาวมุกนะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายภาพรวมให้ดูดีกว่านะครับวันนี้ได้สิบห้าชิ้นนะครับรอบนี้ อ่ะทีนี้มาพูดถึงข้อเสียของกระถางดิน ปั้นมือที่ไม่ได้เผานะครับ หลังจากปั้นอ่าแล้วผมก็เอาไปตากตากลมนะครับตากอากาศเนี่ยแหละครับอ่าไว้ประมาณสักสิบวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ข้างนอกมันดูแห้งนะครับแต่ว่าเนื้อดินมันก็จะมีความ ชุ่มชื้นของมันอยู่นะครับคือความชื้นมันออกไม่หมดเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา นำไปใส่ต้นไม้ นะครับแล้วก็เอาไปวางกลางแจ้งโดนแดดตรงๆเลยเนี่ย มันก็เกิดอาการร้าวอาการแตกขึ้นได้นะครับ นะอันนี้คือผมลองใช้มาแล้วประมาณ หก เจ็ด เดือนนะครับ ก็ไปดูว่ามันมีการแตกการร้าวแต่ไม่ทุกใบนะครับ บางใบก็ปกติ นะอันนี้ข้อข้อจำกัดของเขาแต่ใบไหนที่ผมเอาไว้ในร่มหรือไว้ไว้ระเบียงบ้านอย่างเงี้ยที่ไม่ได้โดนแดดตรงๆทั้งวันนะครับ ผ่านมาหก ถึงแปดเดือนก็ปกติไม่มีอะไรเสียหายนะครับอันนี้ก็คือความ ความจริงที่ผมทดลองใช้มาแล้ว นะ เพราะว่าผมไม่ได้มีเครื่องเผานะครับ ก็เลยยังไงซะมันก็ยังมีความชื้นของมันอยู่นะครับอ่า นะก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้กับต้นไม้ หรือวางไว้ในบริเวณที่ ไม่โดนแดดตรงๆก็จะทำให้กระถางอยู่กับท่านไปนาน นานกว่าที่จะเอาไปโดนแดดตรงๆนะครับนะครับพอรู้ข้อจำกัดแล้วเดี๋ยวก็เอาไว้ใส่ต้นไม้ที่ ไม่ต้องโดนแดด แบบไม่ต้องการแดดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะโดนแดดสักหกสิบเจ็ดสิบกระถางก็อยู่ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อจำกัดของเขาโอเคหวังว่าเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับทำสวนปะล่าแม่ฉันทำสวนครับ ขาวดำ